สวัสดีค่ะพี่ทิพย์แม่บุ้งนะคะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆนะคะจากการที่ได้อ่านหนังสือนี่ค่ะ เครื่องทองสมัยอยุธยานะคะ
ก็ตามที่กรมศิลปากรได้เคยจัดพิมพ์หนังสือเรื่องเครื่องทองกรุงศรีอยุธยาออกเผยแพร่ไปแล้วเพื่อให้ประชาชนและผู้สนใจทั่วไปได้มีความรู้เรื่องมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเครื่องทองซึ่งจะเป็นงานประณีตศิลป์ที่มีความงดงามวิจิตรยิ่งนักนะคะ เครื่องทอง กรุงศรีอยุธยาไม่เพียงแต่จะบ่งบอกถึงความสามารถอันสูงส่งในทางชั้นศิลปกรรมของบรรพชนคนไทยเท่านั้นยังเป็นหลักฐานทางวิชาการในด้านอักษรศาสตร์ประวัติศาสตร์รวมทั้งวิถีชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งจะสะท้อนสภาพของสังคมไทยในสมัยอยุธยาได้เป็นอย่างดี จากการอ่านหนังสือเรื่องเครื่องทองกรุงศรีอยุธยา เป็นที่ทราบกันดีว่าได้รับความสนใจจาก นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเป็นอันมากทำให้หนังสือที่กรมศิลปากรนะคะได้พิมพ์จำหน่ายในสมัยนั้นก็ตั้งแต่เมื่อปีพุทธศักราช 2548 ก็ได้จำหน่ายหมดไปอย่างรวดเร็วมาก ซึ่งในขณะนี้ก็มีผู้สนใจ ที่จะ ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องทองสมัยอยุธยาว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างกรมศิลปากรก็ได้มีการปรับปรุงเนื้อหาแล้วก็ได้มีการจัดพิมพ์ เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งพี่ทิพย์คุณแม่พี่พุ่งนะคะก็ได้มีโอกาสได้ไปชมเครื่องทอง จริงๆเลยนะคะที่จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะและพี่ทิพย์คุณแม่พี่พุ่งนะคะก็เป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะเป็นคนบ้านเกิดอยู่ที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีความสนใจในเรื่อง เครื่องทองอยู่แล้ว แล้วก็สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับคนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และตัวเองก็เกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะนำเรื่องเครื่องทองจากการอ่านหนังสือ เครื่องทองสมัยอยุธยามาแบ่งปันนะคะ เครื่องทองกรุงศรีอยุธยา ซึ่งขึ้นชื่อว่าทองแล้วคงไม่มีใครที่จะไม่รู้จักนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการอย่างมาก เนื่องจากทองเป็นของที่หายากและมีคุณค่าเป็นอย่างมาก ซึ่งเชื่อกันว่าแผ่นดินสุวรรณภูมิหรือดินแดนแถบเอเชียอาคเนย์นะคะ จะเป็นดินแดนทองและเป็นถิ่นที่มีความนิยมทองมากมาตั้งแต่โบราณกาลนะคะ ทองคำเนี่ยเป็นธาตุชนิดหนึ่ง คำว่าทองหรือทองคำเป็นธาตุชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นโลหะลักษณะเป็นของแข็ง มีสีเหลืองเป็นที่สังเกตเห็นได้ง่าย และจะหลอมละลายอยู่ที่ 1,063 เซลเซียสนะคะ เนื้อจะอ่อนมาก สามารถตีบุให้เป็นแผ่นบางจนมีความหนา 0.0001 มิลลิเมตรนะคะ เรียกได้ว่าเหมือนอย่างทองคำเปลว ที่เราได้ไป ซื้อตามท้องตลาดหรือว่าเราไปปิดทองพระเวลาเราไปทำบุญที่วัดเราก็มักจะทำบุญด้วย ธูป เทียนแล้วก็ทองคำเปลวนะคะ ที่เขาจัดไว้ให้เราเมื่อเรา ไปบูชาเราก็จะนำทองเปลวทองคำเปลวนะคะ ไปปิดทองที่พระ แต่อันนี้ที่เรากำลังพูดถึงกล่าวถึงอยู่นี้นะคะ เป็นทองคำแท้ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ซึ่ง ทองคำนะคะ นอกจากเป็นโลหะที่หายากแล้วนะคะ ยังถือได้ว่าเป็นวัตถุที่มีความสวยงามมากกว่า สิ่งของอื่นๆเลยนะคะ เนื่องจากคุณสมบัติเฉพาะตัวของทองก็คือจะเป็นธาตุแท้ชนิดหนึ่ง มีจุดสำคัญ ที่เด่นก็อยู่ที่สีนะคะ คือสีจะมีสีเหลืองสว่างสดใสและมีความสุกปลั่ง คือจะมีประกายมันวาวสะดุดตา นอกจากนั้นนะคะ ยังไม่เป็นสนิมด้วย ถึงแม้จะจมดินจมโคลนนะคะ ก็จะยังมีความแข็ง เหนียวเนื้อนี่จะแน่นมากเลยนะคะไม่มีความสกปรกไม่หมองและยังไม่เป็นคราบไคลง่ายเหมือนวัตถุชนิดอื่นๆด้วยนะคะซึ่งเราสามารถเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเรียกได้ว่าเป็นเสมือนกับแก้วสารพัดนึกได้ทีเดียว ทองคำนะคะเป็นทรัพย์สินที่มนุษย์ต้องการมากในทั่วโลกเลยเป็นโลหะธาตุมีค่าสูงซึ่งไม่เสื่อมถอยเลยแม้ในยุคปัจจุบันซึ่งใครๆก็จะเห็นได้นะคะเราจะไป เวลาไปร้านทองหรือแม้กระทั่งช่วงเทศกาลเนี่ยปีใหม่ งานแต่งงานเราก็มักที่จะให้ ของขวัญนะคะสำหรับคนที่เรารักก็คือทองคำนะคะไม่ว่าจะเป็นแหวนทองกำไลทอง สร้อยทอง เนี่ยคือเป็นทองนะทองนี่มีคุณค่ามากๆจริงๆเลยนะคะก็ ทองเนี่ย มีมูลค่าแพงกว่าวัตถุอย่างอื่นและยังแปรสภาพนะคะ เปลี่ยนเป็นมูลค่าทางทรัพย์สิน ได้สะดวกมากด้วยนะคะ ธรรมชาติของทองนะคะจะสวยงามอยู่แล้วเมื่อนำมาทำเป็นภาชนะสิ่งของรูปทรงต่างๆยิ่งได้มีการแกะสลักลวดลายให้มีเหลี่ยมมีรูปมีเงานะคะรวมกระทั่ง รอยสลักนะคะก็จะเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้น เครื่องทองนะคะเวลาเปื้อนนะคะก็สามารถที่จะล้างทำความสะอาดได้ง่ายคราวนี้วิธีที่จะทำให้แบบว่าทองเนี่ยดูสุกปลั่งมากๆเลยนะคะก็ ด้วยการนำทองนั้นนะคะมาต้มกับเขาเรียกว่ามะขามเปียกอะส้มมะขามเปียกนะคะก็จะแลดูสุกสดใสและก็จะดูใหม่เสมอด้วยนะคะและ ถ้าหากว่า ทองนะคะได้มีการแกะสลักลวดลายนะคะก็จะทำให้ดูสวยงามยิ่งนะพี่ทิพย์แม่พี่วุ้งนะคะก็ได้มีโอกาสที่บอกไว้ว่าได้ ขึ้นไปดูทอง แท้ๆเลยนะคะในสมัย กรุงศรีอยุธยาสมัยกรุงศรีอยุธยาที่เรียกว่าเครื่องทองสมัยอยุธยานะคะที่จัดแสดงอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้จะตั้งอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาหรือวิทยาลัยครัวนะคะเราก็จะแบบว่าเห็นได้แบบ คือถ้าใครจะไปนะคะก็จะไปชมได้อย่างที่สะดวกมากๆเลยก็ขอเชิญชวนนะคะไปชมนิทรรศการเครื่องทองสมัยอยุธยานะคะ น่าชมมากๆเลยวันนี้พี่ทิพย์คุณแม่พี่บุ้งก็มาแบ่งปัน ในเรื่องของที่มาที่ไปของ ทองคำที่จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยานะคะ ที่เรียกว่าเครื่องทองกรุงศรีอยุธยา หาชมได้ยากมากๆนะคะก็ขอเชิญไปชมกันนะคะแล้วในตอนต่อไปนะคะพี่ทิพย์ก็จะมาเล่าว่า ทองคำนะคะที่จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานั้นน่ะมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างก็มาแบ่งปันนะคะมาแบ่งปันจากการอ่านหนังสือ เครื่องทองสมัยอยุธยาถือว่าตอนนี้เป็นตอนแรกกันละกันนะคะเป็นตอนที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับ เครื่องทองกรุงศรีอยุธยาทองคงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะแล้วก็ไม่มีใครที่จะไม่ต้องการนะคะสำหรับ วันนี้ก็ขอมาแบ่งปันเรื่องเครื่องทองนะคะเครื่องทองกรุงศรีอยุธยาก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะขอเชิญชวนไปชมเครื่องทองกรุงศรีอยุธยากันนะคะแล้วเดี๋ยวสำหรับตอนหน้าก็จะมาแบ่งปัน เกี่ยวกับที่มาที่ไปที่ว่ามีทำไมจึงทองเครื่องทองทำไมจึงจัดแสดงอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะที่บอกว่า ทองนั้นน่ะ ได้มาอย่างไรทำไมจึงมาจัดแสดงที่นี่นะคะแล้วก็ คตินิยมเกี่ยวกับเรื่องทองแล้วก็กรุงศรีอยุธยาร่ำรวยทองมาจากไหนนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะคือเรื่องเกี่ยวกับการกรุ พระปางวัดราชบูรณะแตกนะคะก็ไว้รอฟังในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจค่ะสวัสดีค่ะ